ลองจินตนาการดูสิว่า ถ้าคุณก้าวเข้าไปในโลกที่แสงสะท้อนจากคริสตัลมหึมานับพันแท่ง ระยิบระยับราวกับเพชรพราวนับล้านเม็ด แต่ทุกย่างก้าวคือเดิมพันกับความตาย ฟังดูเหมือนฉากในภาพยนตร์ไซไฟใช่ไหมครับ แต่นี่คือของจริง เรากำลังพูดถึงถ้ำคริสตัลยักษ์ไนกา หรือ Cueva de los Cristales ที่ซ่อนตัวอยู่ลึกใต้เหมืองแร่ไนกา ประเทศเม็กซิโก ที่นี่คือบ้านของคริสตัลซีลีไนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก บางแท่งยาวกว่า 10 เมตร หนักกว่า 50 ตัน พุ่งทะลุขึ้นมาจากพื้นราวกับเสาของวิหารโบราณ สิ่งมหัศจรรย์นี้ก่อกำเนิดขึ้นจากการที่น้ำร้อนใต้พิภพซึ่งอุดมด้วยแร่ธาตุไหลเวียนอยู่ใต้พื้นโลกนับล้านปี ค่อยๆ ตกผลึกอย่างช้าๆ ในสภาพแวดล้อมที่คงที่และสมบูรณ์แบบ แต่ความงามระดับโลกนี้มาพร้อมกับอันตรายถึงชีวิต อุณหภูมิภายในถ้ำพุ่งสูงถึง 58 องศาเซลเซียส พร้อมความชื้นเกือบ 100% ทำให้มนุษย์อยู่รอดได้ไม่เกิน 10 นาที หากไม่มีชุดป้องกันพิเศษที่ซับซ้อน นักวิทยาศาสตร์ที่เข้าไปสำรวจถึงกับตะลึงจนต้องอุทานว่า นี่มันมหัศจรรย์เกินกว่าจะบรรยายได้จริงๆ หลายคนถึงกับบอกว่าเหมือนได้หลุดไปอยู่ในดาวเคราะห์ดวงอื่น มันคือความงดงามที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงที่สุด คุณล่ะ คิดว่าคุ้มค่ากับการเสี่ยงชีวิตเพื่อสัมผัสความงามเช่นนี้ไหม